ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Bounty rush นะทุกคน วันนี้มาอยู่กับผม กับตัวละครที่มีชื่อว่า เอส หมัดอัคคี ผมจะมาลองเล่นให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าตัวละครนี้มีความสามารถพิเศษเก่งกาจยังไง ผมเห็นเป็นตัวละครยอดฮิตอยู่นะทุกคน มีคนจับมาเล่นเยอะมากเลย แล้วมากับคู่หู สโมคเกอร์ จะเป็นยังไง ต้องลองไปชมนะทุกคน ก่อน ก่อนจะเข้าไปชมวิดีโอ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมก่อนนะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม
俺の親父は白ひげして
มา เอส หมัดอัคคีนะทุกคน
俺の首を狙う剣士を俺の手で育てろというのか。
ฝั่งนู้นมีเกียร์สี่ไป เรามี เรามีโรเจอร์ อย่าไปกลัวดิทุกคน โรเจอร์นี่เป็นตัวละครที่เกรียนมากเลยนะทุกคน อัตรา drop มันน้อยมากเกมนี้ ออกยากมาก ผมก็อยากได้เลย แต่เอสมัดอัคคีนี่แบบ ผมชอบ skill นี้มากเลยนะทุกคน ปล่อยลูกไฟอะ แรงแบบแรงมากทุกคน ตีก็ตีแรง มันเป็นตัวที่แบบน่าเล่น น่าจับมาเล่นเลย ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะ น่าลงมาก มาดิ มาดิ เกียร์สี่เหรอ หนีก่อน หนีก่อน เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห โอ้โห โอ้โห
力に屈したら
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันอืม
男に生まれた意味はねえ。
อืม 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 โดนไหม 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 โอ้ย โอ้ย โห โดนลุม โดนลุม ครับ ลูกไฟมันแรงมากเลยทุกคน ถ้าเกิดโดนมานี่แบบ อุ้ย หลายพันเลยทีเดียวเชียว ขนาดอัพไม่เต็มนะทุกคน ถ้าอัพเต็มนี่โหดมากเลยนะ เอสมาอัคคี ผมว่ามันเป็นตัวละครที่พลิ้วตัวหนึ่งเลย
力に屈したら男に生まれた意味はねえだろ。
คนนิยมเล่นกันอยู่นะทุกคน เวลร้อย แต่ผมเปิดไม่ได้ซ้ำมาดิ ผมยังเวลหกสิบกว่าอยู่เลยทุกคน
力に屈したら男に生まれた意味はねえだろ。
แต่มันเป็นตัวละครที่โกงอยู่นะ ตัวละครแบบยอดฮิตเลยอะทุกคน เขาจับมาเล่นกันเยอะมาก ไม่โดน หลบ หลบ เออ มาดิ
お前が親父の首を取るだと？
โอ้โห โดนต่อย และอีกตัวหนึ่งก็ สโมเกอร์ นะทุกคน สโมเกอร์ นี่ก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่โกงใช้ย่อยเลยนะทุกคน แรง แรงพอตัวเลยนะ เป็นตัวที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่ง ตัวยอดฮิตที่คนจับมาเล่นเลยแหละทุกคน ดูดิทุกคน ว้าว ดูดิ แรงมาก skill สองนี่แบบโคตรแรงอะ skill แต่ skill ulti มันแบบมันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะทุกคน ดูดิ ตีอย่างเดียวก็ตายแล้ว ขนาดอัพไม่เต็มนะทุกคน เวลเจ็ดสิบกว่าเอง เจ็ดสิบเอ็ดเองทุกคน จะจบแล้ว ดูดิ ดูดิ ขนาดโดนทีเดียวทุกคน หกพัน อัพไม่เต็มนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ